รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เรานำคุณผู้ชมไปติดตามสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่ก่อตั้งสร้างตัวเองด้วย บริษัทที่เรียกว่ากำลังเป็นที่น่าสนใจ และตอบสนองความพึงพอใจของผู้ใช้รถเป็นอย่างมาก รายละเอียดของบริษัท Lemonaide นี้จะเป็นยังไง สักครู่กลับมาพบกับคุณวสวัตติ์ วสุธาสวัสดิ์ ซี อี โอ บริษัท Lemonaide สักครู่กลับมาครับ เอาคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับ ซี อี โอ บริษัท Lemonaide กันคุณวสวัตติ์ วสุธาสวัสดิ์หรือคุณออฟซี่ครับ สวัสดีครับออฟซี่ครับขอบพระคุณครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในการที่จะตอบสนองความพึงพอใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณตันครับผม ครับผม
สำหรับคนรุ่นใหม่ผู้ใช้รถใช้บริการนะ
ครับ ครับผม
อ่ะเริ่มตั้งแต่ว่า Lemonaide เนี่ยผมเพิ่งทราบว่าก่อตั้งมา ห้า ปีแล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม
เราไปยืนอยู่ตรงจุดไหนวัตถุประสงค์ของการก่อตั้ง Lemonaide คืออะไร
จริงๆแล้วนะครับผมใน
เออ
เอิ่ม ในเศรษฐศาสตร์นะครับมันจะมีปัญหาหนึ่งนะครับผมที่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาค่อนข้างงงกันมากเลย
เออ อืม
แล้วเขาพยายามหาวิธีแก้กันมาหลายรอบแล้วนะครับผมซึ่งปัญหาตรงนี้จะเรียกว่าปัญหา
เออ เออ
Lemons Problem
เออ
ปัญหา Lemons Problem ตรงนี้เนี่ยเอ่อคนที่เขาค้นพบจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อจอร์จ แอคเคลอฟ
เออ
นะครับผมซึ่งปัญหา Lemons Problem นะครับผมจะเป็นปัญหาที่
อืม
เอ่อเกิดขึ้นในธุรกิจมือสอง
อ่า
คนขายของมือสองจะมีความรู้เกี่ยวกับของมือสองมากกว่าคนซื้อของมือสอง ก็เลยเป็นเหตุผลว่าคนที่จะซื้อของมือสองเนี่ยไม่แน่ใจว่าของที่เขากำลังจะซื้อเนี่ยดีหรือไม่ดี
อ่า อืม เออ
นะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางผมเองเนี่ยก็เลยก่อตั้งบริษัท Lemonaide ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากจะแก้ปัญหา
เออ
Lemon's Problem
เออ
ทำให้คนซื้อของมือสอง
น่าสนใจว่าต้องถามนี่ทำไมถึงใช้คำว่า
นะครับ
lemon เป็นตัว represent เรื่องของสินค้ามือสอง
ใช่ครับผม
เออเพราะอะไร
เพราะอย่างอย่างที่ผมชี้แจงไปปัญหา Lemon's Problem เนี่ยมันเป็นปัญหาในในเศรษฐศาสตร์ที่ทุกคนเขารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหา
เออ อ๋อเออเออเออ
ผมก็เลยอยากจะมาแก้ปัญหา Lemon
เออ
ก็เลยมาเอ่อเลยตั้งบริษัทชื่อ Lemonaide สังเกตว่าเอ่อ Lemonaide เนี่ยข้างหลังเนี่ยผมจะเป็น เอ ไอ ดี อี คล้ายๆ First Aid
เออ เออเออ
มาแก้ปัญหาของ Lemon
โอ้
ครับผมก็เลยก็เลยก่อตั้งเป็น Lemonaide ขึ้นมาเพื่อเราอยากจะแก้ปัญหาของ
โอเค เออ
Lemon's Problem ตรงนี้ครับผม
เออเป็น terminology ที่แนะนำเอ่อที่ที่ทันสมัยว่างั้นน่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ่ะเชิญต่อเชิญต่อครับโทษที
ใช่ครับก็คือแปลว่าถ้าทุกคนเนี่ยเอ่อเห็นว่าเอ่อเห็นโลโก้
อืม
Lemonaide นะครับผมอยู่ในของมือสองนะครับผมหรือว่าอยู่ในแบรนด์ของคู่ค้าที่เป็นคู่ค้ามือสองเนี่ยสามารถสบายใจได้ครับผมว่าของตรงนี้เนี่ยมีมาตรฐานแน่นอนแล้วก็มีขั้นตอน
เออ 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 เออ
process ในการบำรุงรักษาที่ดีครับ
โอ้คล้ายๆเป็นเป็นตัว guarantor ตัวหลักประกัน
อ่าครับผม
ว่าเพื่อความสบายใจสำหรับผู้ซื้อสินค้ามือสอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
จริงๆสินค้ามือสองเนี่ย เน้นไปสินค้า product พวกไหน
อ่ะตอนนี้ถ้าพูดถึงสินค้ามือสองนะครับผมเราเน้นเป็น
เออ
Product รถมือสองก่อน
โอเค
นะครับผมเพราะว่าเรามองว่าตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยโฟกัสของเราหลักๆของ
อืม
Lemonaide นะครับผมจะเป็นรถมือสองครับผม
เออ อ่า ก็เป็นพวกรถยนต์ทั้งหลายเนี่ยแหละ
ใช่ครับผมใช่ครับ
หรือทำไมถึงถึงมาจับเรื่องรถยนต์เพราะว่าเราอยู่ในแวดวงการรถยนต์วสุธายนต์วสุธายนต์นี่มันมีมานานแล้วใช่ไหม
ครับ อ๋อครับจริงๆแล้วเออถ้าพูดถึงวัสุธายนต์หรือว่าวัสุธากรุ๊ปนะครับผมก็ก็เป็นบริษัทเอ่อที่ทำรถมือสองมาตั้งแต่
เออเออ
สี่สิบ ปีตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อผมแล้ว
เออเออ
นะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมปัญหา Lemonaide ตรงเนี้ยนะครับผมที่ที่ผมก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย
เออ ครับ
ผมมองเห็นถึงปัญหาที่ผมเองเจอจากคุณพ่อผมที่เขาเออเมื่อก่อนเนี่ยเราพอเราทำธุรกิจไปเนี่ยเราจะทำธุรกิจซื้อมาขายไป
เออ อืม อืม อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่ดิจิทัลแล้ว
เออ
ลูกค้าเขาต้องการมากกว่าซื้อขาย เขาต้องการก่อนการขายที่ดีความมั่นใจเขาต้องการหลังการขายที่ดี
เออเออ บริการหลังการขาย
ที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออซื้อรถตรงนี้เนี่ยมั่นใจได้
มั่นใจได้ ไม่ถูกหลอก
ไม่ไม่ใช่ถูกต้องเลยครับถูกต้องก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมมองว่าเออถ้าเราเองเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้คู่ค้าของเราเนี่ยผู้ประกอบการรถยนต์มือสองทุกคนเนี่ยรวมถึงธุรกิจของคุณพ่อผมเนี่ยให้เติบโตยั่งยืนมากขึ้นในยุคดิจิทัลเนี่ย
อ่า เออ โอ้ โอ้ นี่แสดงว่า Lemonaide เนี่ยเข้ามาสนับสนุน สินค้า used car รถมือสอง
ถูกต้องครับถูกต้องเออผมเรียก
โอ้ ไม่ใช่มาเป็นคู่แข่งอย่างนี้
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เข้ามาเสริมครับผมคือเราเรามองว่าทางเราเองเนี่ยเห็นว่า
เข้ามาเสริมเลย
ธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยใหญ่มากนะครับในในประเทศไทยเนี่ยมีการขายรถมือสองประมาณ
เออ
หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคันต่อปี
โอ้เยอะมากอืมอืม
ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีลูกค้า หนึ่งจุดห้า ล้านคันต่อปีนี่แหละ
เออเออ
ที่ไม่รู้เลยว่ารถที่เขาซื้อเนี่ยมีคุณภาพดีหรือเปล่า
มั่นใจได้แค่ไหนไม่ถูกหลอกไม่ถูกย้อมแมว
ถูกต้อง ใช่ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ Lemonaide เข้าไป
ถูกต้องครับ
เป็นหลักประกันให้
เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะเข้ามาแก้ปัญหาแต่ปัญหาที่เราพยายามแก้ไม่ใช่แค่ปัญหาว่ารถดีหรือรถไม่ดี
อ่า อืม
ผมจะพูดถึงหลังการขายด้วย ว่าหลังการขายตรงนี้เนี่ยหลังการขายดีด้วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเรามองว่าถ้าเราสามารถสนับสนุนผู้ประกอบการรถยนต์มือสองได้
อืม อืม อืม
ลูกค้าก็สามารถซื้อรถอย่างสบายใจได้ครับผม
อืมอืม หลักประกันที่เราสามารถเป็น guarantor เป็นหลักประกันให้กับผู้ซื้อผู้ซื้อรถมือสองอย่างสบายใจ
ครับ
เราวางมาตรการตรงนี้เราเข้าไปเป็นหลักประกันได้ยังไงเพื่อให้เกิดความมั่นใจอ่า
อ่าครับ อ่าครับถ้าพูดถึง Lemonaide เองนะครับผมเราจะมีสาม
เออ
solution หลักๆนะครับผมที่เราเอ่อวาดโครงไว้เพื่อจะทำให้ผู้เอ่อซื้อรถเนี่ยสบายใจ
เออ เออ ครับ
ซอฟต์แวร์แรกที่เราสร้างขึ้นมาจะครับผมจะเป็นซอฟต์แวร์ตรวจสภาพรถยนต์
เออ โอ
นะครับผมซึ่งซอฟต์แวร์ตรวจสภาพรถยนต์ตรงนี้เนี่ยเราได้จับมือกับบริษัท
้เออเออ
ที ยู วี ที่เยอรมนี
โอ้ tough tough เออ
เอ่อครับ ซึ่งซึ่งที ยู วี ใช่ครับผมที่เยอรมนี
เป็นเป็นมาตรฐานสูงอ่า
ถูกต้องครับถูกต้องซึ่งซึ่งตรงนี้ครับผมก็ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าถ้ารถคันนี้ได้มีการตรวจตามมาตรฐานของ
อ่าอ่า อืม อืม
Lemonaide นะครับผมหรือว่า
อืม
ที ยู วี ที่เราไปจับมือด้วยเนี่ยตรงนี้ก็คือสามารถสบายใจได้เลยซื้อขายออนไลน์อย่างสบายใจได้
อืม เออ เออ
นะครับผมซอฟต์แวร์ที่สองที่เราสร้างขึ้นมา
ซื้อขายออนไลน์ได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้
Lemonaide ของเราครับผมเรา
เออ
เราสร้างขึ้นมาเพราะว่าเราอยากจะให้คนที่อยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยเนี่ย
เออ
สามารถหลับตาซื้อรถได้เลย
เออ
ขอเพียงว่าเห็นโลโก้ Lemonaide คุณก็สามารถรู้ได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมาตรฐานตรวจดี
เออ มันมีมันมีคำมันมีหลักประกันแล้วอ่าอ่าอ่ามีมาตรฐานสูงมั่นใจได้ไม่ถูกหลอก
อ่าใช่ถูกต้องครับถูก ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
มีบริการหลังการขายที่ดี
ถูกต้องครับถูกต้องครับเอ่อซอฟต์แวร์ที่สองของเราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ในส่วนของระบบหลังบ้านของผู้ประกอบการรถยนต์มือสอง
อ่า อืม อืม อืม
ผมเคยเจอหลายครั้งที่เอ่อที่พอคนอยากจะซื้อรถเนี่ย
อืม
เขาติดต่อไปพอคุยกับเฮียเจ้าของเองเนี่ยสบายใจรู้สึกว่าได้บริการดีแต่พอคุยกับลูกน้องเนี่ยเขารู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้จากลูกน้องของของเจ้าของเต็นท์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีพอ
อืม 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 อืม
ผมเลยสร้างระบบหลังบ้านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทางเจ้าของเต็นท์เองเนี่ยสามารถมอนิเตอร์ทีมงานของเขาได้เพื่อ
อืม
make sure ว่าคุณภาพในการขายเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
แปลว่าถ้าคุณเองเนี่ยใช้ระบบหลังบ้านตรงนี้เนี่ยก็สามารถมั่นใจได้ว่าประสบการณ์ซื้อขายดีแน่นอนอันนี้คือซอฟต์แวร์ที่สอง
อืม อืม อืม
ซอฟต์แวร์ที่สามเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักของเรานะครับผมจะเป็นซอฟต์แวร์หลังหลังการขาย
อืม
นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราเองนะครับผมเป็นคนดูแลหลังการขายแทนผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเองนะครับผมสามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเราแล้วก็ใช้บริการของเราได้
อืมอืม อืม
โดยถ้าเขาขายรถให้กับคุณตังอย่างเช่นนะครับผมเขาเองเนี่ยก็สามารถมั่นใจได้ว่าคนที่ดูแลลูกค้าเขาต่อก็คือผมเองเนี่ยจะดูแลคุณตัง
อืมอืม อืม
ตามขั้นตอนการทำงานที่ผมได้คุยกับเขามา
อืม
บริการที่สามตรงนี้เนี่ยเสมือนว่าผมเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของทั้งพี่ตังนะครับผมแล้วก็เป็นทีมหลังการขายของทางผู้ประกอบการรถยนต์มือสองครับผม
อืม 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 ครับ มาตรฐานทั้งหลายที่เราเข้าไปกำกับดูแลช่วยให้เกิดความสบายใจกับลูกค้านั่นเราเราเข้าไปหมายถึงว่าเราใช้
ครับ
procedure ยังไงที่เพื่อให้เกิดเป็นเป็นเป็น standardize ขึ้นมา
อ๋อครับ
อืม
ก็ <coughs> ก็การที่เราเข้าหา dealer นะครับผมหรือว่าผู้ประกอบการตรงนี้เนี่ย
อืม
เราเข้าใจเลยนะครับผมว่าถ้าผมเองเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยจะเดินเข้าไปบอกว่าผมมีซอฟต์แวร์ให้คุณใช้
อืม อืม
พูดตามตรงครับผมเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็เลยมีกลยุทธ์ในการที่จะไปส่งเสริมเขา
อืม
โดยบวก service หรือว่าบริการเข้ามาด้วย
อืม
ผมมีซอฟต์แวร์ตรวจรถแต่ถ้าคุณไม่อยากจะตรวจรถเองผมก็มีบริการไปตรวจรถให้คุณ
อืม
ผมมีซอฟต์แวร์หลังการขายให้คุณดูแลลูกค้าคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
อืม
แต่ถ้าคุณไม่มี manpower ที่อยากจะรับสายลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็มี service หรือว่าบริการรับสายลูกค้าคุณแทนคุณได้เหมือนกัน
อืม โอ
นะครับผ้มผมมีซอฟต์แวร์เอ่อ telesales ให้คุณเนี่ยโทรขายของเอ่อ
เออ
lead ของคุณได้เป็น lead management system
เออเออ
แต่ถ้าคุณไม่อยากจะโทรหาลูกค้าของคุณ ผมก็มีทีม telesales ที่จะสามารถโทรจบลูกค้าของคุณได้
อ๋อ
นะครับผมซึ่งซึ่ง solution เนี่ยแบบนี้เนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์ตลาดใน
อืมอืมอืม
Southeast Asia เพราะว่าคนใน Southeast Asia เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางเราประเมินเนี่ยนะครับผมประมาณ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพร้อมที่จะใช้ซอฟต์แวร์ แต่อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่พร้อมใช้ซอฟต์แวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจจะอยากขอให้มีบริการมาเสริมแต่ละแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยของซอฟต์แวร์เพื่อให้เขาเนี่ยค่อยๆเรียนรู้
อืม คุ้นเคยอืม
ให้คุ้นเคยก่อนถูกต้องครับผมคุณตันครับ
อืม เพราะฉะนั้นแสดงว่าฟังแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราทุกอย่างด้วยบริบทของของ Lemonaide เนี่ย
ครับ
ก็คือใช้ซอฟต์แวร์เป็นตัวจับทั้งหมดในการที่จะตอบสนองความพึงพอใจการให้บริการหลังการขายเน้นการบริการหลังการขาย
ครับ ครับ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ถูกต้องครับเออจริงๆแล้วเออซอฟต์แวร์ของเรานะครับผม
อืม อืม
ก่อตั้งมาเนี่ยเริ่มจากหลังการขายก่อน
อ่า
เพราะว่าผมเองเนี่ยอย่างอย่างที่คุณตังชี้แจงไปเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องหลังการขาย
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราโฟกัสเรื่องซื้อขาย
อ่า
หลังการขายก็อาจจะไม่ได้มีโน้ตฮาวที่จะดูแลลูกค้าดีขนาดนั้น
อ่า
ผมเองก็เลยเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยอยากจะมาแก้ปัญหาหลังการขายก่อน
ครับ อืมอืม ครับ
แต่พอเราสร้างซอฟต์แวร์ที่ดูแลหลังการขายแล้วเนี่ยเรามองว่าปัญหาของรถมือสองที่ลูกค้าเองเนี่ยไม่มั่นใจไม่ใช่แค่หลังการขาย เขาไม่มั่นใจในส่วนของก่อนการขายด้วย และไม่มั่นใจในส่วนขั้นตอนการซื้อขายด้วย
อ๋อ อืมอืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางเราเนี่ยสร้างซอฟต์แวร์เออตั้งแต่ก่อนการขายถึงหลังการขายให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรถยนต์มือสองหรือว่าลูกค้าที่จะซื้อรถมือสองเนี่ยสามารถสบายใจได้
อืม อืม อืม
ครับผม
เรียกว่าตั้งแต่ beginning ถึง end เลยเออ
beginning to end เลยใช่ครับผมใช่ครับ
เรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรครับผมครบวงจร
ทีนี้ ระบบซอฟต์แวร์ที่ว่าเนี่ยด้วยมาตรฐาน TÜV ที่เราเข้าไปจับมือด้วยเนี่ยมาตรฐาน
ครับ
TÜV คือของเยอรมันที่ถือว่าเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
จะสามารถ ตอบสนองความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้ยังไง มั่นใจขนาดไหน
ก็อย่างที่คุณต่างชี้แจงนะครับผมเอ่อ
อ่า
ที ยู วี เนี่ยเป็นมาตรฐานของเยอรมนีเป็นมาตรฐานโลกอยู่แล้ว
อ่า
นะครับผมเขาเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
อ่า
นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าพูดถึงบริการตรวจรถของ ที ยู วี เองหรือว่า ทัฟ เองนะครับผมที่เยอรมนีเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขายอมรับแปลว่ารถทุกคันเนี่ยที่จะซื้อที่เยอรมนีนะครับผมต้องมีการตรวจผ่าน
เออ เออ
ทัฟ ก่อน
อ่า
นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราเองก็ไม่ได้อยู่ดีๆมาก๊อปแล้วก็ paste นะครับผม
ใช่
เอ่อทางเราเองเนี่ยก่อนที่จะมาสร้างมาตรฐานในอาเซียน เราก็ได้มีการสร้างเอ่อซอฟต์แวร์ไปกับเขานะครับผมแต่ซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นเราเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินซอฟต์แวร์แต่เรื่องการอบรม
อืม อืม
การอบรมการฝึกคอร์สตรงนี้เนี่ยเราสร้างร่วมกับ ที ยู วี ให้มันคล้องจองกับตลาดอาเซียน
อืม
นะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมบินไปขอเออผมขอตำราคุณมาในอาเซียนได้ไหมไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราเองเนี่ยรู้ว่าตลาดอาเซียนเนี่ยแตกต่างจากตลาดยุโรป
อืม
เราเองก็เลยต้องสร้าง material ในการเอ่อในการสอนอบรมการตรวจรถตรงนี้เนี่ยให้ให้มีมาตรฐานตามอาเซียนครับผม
อ๋ออาเซียนนี่ก็ถือว่ามีประชากรหมายถึงในเอเชียเนี่ยในในโซนเอเชียนี่ประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
เพราะฉะนั้น ปริมาณรถยนต์หรือประชากรรถยนต์ก็ก็มากตามตัว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ กลับมาที่ปัญหาที่ว่า criteria ที่เนื่องจาก ประเด็นแรกคือว่า pain point pain point อื่นมีไหมนอกจากความไม่เชื่อถือความไม่สบายใจในการซื้อรถยนต์มือสอง
อ่ะ ครับอ่ะ pain point เอ่อที่สองแล้วกันนะครับผมก็จะเป็น
เออ
pain point หลังการขาย
เออ
อย่างที่ผมแจ้งแจ้งคุณต่างไปนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราเองเนี่ยทำตัวเสมือนว่าเราเป็นเอ่อคนเอ่อทำตัวเสมือนว่าเราเป็นทีมหลังการขายของทางผู้ประกอบการรถยนต์มือสองทั่วประเทศไทยนะครับผมอย่างเช่นผู้ประกอบการ
เออ อืม อืม ครับ
A นะครับผมขายรถ
เออ
ยี่สิบ คัน
อืม
นะครับผมต่อเดือนให้กับลูกค้า ยี่สิบ ราย
อืม
นะครับผมถ้าเขาเองเนี่ยอยากจะมีเอ่อถ้าเขาเองเนี่ยอยากจะมีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาต้องจ้างทีมงาน ห้าถึงหก คน
อืม
นะครับผมเพื่อมาดูแลลูกค้าซึ่งเนี่ยเปลืองค่าใช้จ่ายครับผม
อืม ครับ
แทนที่เขาเนี่ยขาย ยี่สิบ คันเขา outsource มาให้ผมทำเนี่ยค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยราคาถูกมากและสมเหตุสมผล
อืม อืม อืม
ทำให้ผมเองเนี่ยสามารถ
ถูกมากนี่เท่าไหร่โทษที
เอ่อต่อคันนะครับผมราคาเฉลี่ยประมาณเอ่อไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับผมใช่ครับผมใช่ครับผม
โอ้ อืมอืมอืม คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก
คุ้มครับผมคุ้มครับคุ้มก็คือเอ่อ
<laughs> ในการที่จะเป็นเป็นโลโก้ที่สร้างความมั่นใจอุ่นใจให้กับลูกค้า
ใช่ครับผมใช่
ในการ เข้ามาซื้อรถเขาอ่ะอืมอืมอืม
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับผมซึ่งซึ่งตรงนี้ผู้ประกอบการเองก็สามารถไว้ใจผมได้ในการบริการนะครับผมว่าเราให้บริการตรงนี้เนี่ยมาเกิน
อืม เออ อืม
ห้า ปีแล้ว
เออ
แปลว่าความเข้าใจวงการรถยนต์มือสองหรือหรือว่าลูกค้าเองเนี่ยเราเข้าใจค่อนข้างดีครับผม
เออ เออเรียกว่าทั้งก่อนซื้อหลังการขายมันเรียกว่าแทบจะ full scale เลย
ครับผมครับผมครับผมครับครับ
ดูแลหมดอืมอืม ถ้ามีปัญหาเราจะเป็นตัวเชื่อมให้กับเพื่อแก้ไขคลี่คลายปัญหาให้ได้
ครับผมครับผมก็อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการเคลม
อืมอืม เออ อืม
เอ่อสมมุติว่าทางผู้ประกอบการนะครับผมตอนขายรถไป
อืม อืม
นะครับผมบอกว่าเออเดี๋ยวผมมีการรับประกันชิ้นส่วนอะไรให้
อืม
ตามนี้นะครับผมผมเองเนี่ยก็จะมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยในระบบหลังบ้านผมหมดเลย
เออ เออ
พอลูกค้าโทรเข้ามานะครับผมผมก็จะรู้เลยว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยได้โปรโมชั่นอะไรไปจากทางผู้ประกอบการ
เออ เออ
ผมเองก็จะสามารถดูแลลูกค้าได้ตั้งแต่ยกรถของลูกค้าไปศูนย์บริการ
อืม โอ
นะครับผ้มตามให้ศูนย์บริการซ่อมรถให้เสร็จ
อืมอืม
แล้วก็โทรหาลูกค้าเนี่ยให้ไปรับรถนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าโทรเบอร์เดียวครับผมจบทั้งหมด
เออ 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 เออ
ครับผม
เรียกว่าครบวงจรเลย
ครบวงจรเลยครับผมครบวงจรเลยครับผม
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็น ประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ซื้อรถมือสอง
ครับผมครับผม ครับครับ
แล้ว ไม่ต้อง ปวดหัว
ใช่ครับใช่ครับ
นะเรียกว่ามีความสบายใจอยู่ตลอด
ครับ
และการันตีตัวนี้มันมันมันไปตลอดอายุการใช้งานของเขาไหมหรือว่าพอเปลี่ยนมือ
อ๋อครับตรงนี้เนี่ยแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่
อืม หรือว่าเป็นปีต่อปี
แล้วแต่ผู้ประกอบการ
เออ
บางผู้ประกอบการเนี่ยเขาดูแลลูกค้าหนึ่งปีบางคนดูแลสองปีบางคนดูแลสามปี
เออ เออ อ่ะถ้างั้นตอบต่อ
ครับ
ถ้าเข้าบริการหนึ่งปีพอครบเนี่ย
ครับ
ลูกค้าที่ซื้อรถมาไปเนี่ยเขายังใช้รถคันนั้นอยู่เขาซื้อบริการจากเราโดยตรงได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับผมไม่ได้เลยไม่ได้เลยเรา
ไม่ได้ จำเป็นจะต้องไปผ่านเขาอีก
ผ่านผ่าน dealer ครับผมผมผมถือว่านะครับผมถือว่าวันนี้เนี่ย
อ๋อผ่าน dealer เออเป็น owner กัน
ผมผมผมมาดูแลหลังการขายผมมาดูแลเป็นระบบหลังบ้านให้กับ
เออ
dealer ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านเอ่อซอฟต์แวร์ตรวจรถหลังบ้านซอฟต์แวร์ช่วยขายหลังบ้านซอฟต์แวร์หลังการขาย
เออ เออ ครับ ครับ
ผมมองว่าวันนี้ผมเป็นหลังการเออผมเป็นหลังหลังบ้านให้กับทางเอ่อผู้ประกอบการดีกว่า
เออ เออเพราะนั้น
ผมเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่จะมาขายของแทนผู้ประกอบการ
เออ เพราะนั้นถ้าจะต่ออายุ ไอ้ตัวตัวรับประกันอันเนี้ยต้องไปผ่าน
สามารถติดต่อผู้ประกอบการรถยนต์มือสองได้เลยถูกต้องครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ที่เราซื้อรถ ร้านที่เราซื้อรถ เรียกว่าเป็นเป็นระบบ honor system อ่ะ ให้เกียรติกันอืม
Honor System ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ไม่ไม่แย่งซีน
ไม่แย่งครับผม
ไม่แย่งธุรกิจกัน
หน้าที่ของ Lemonaide นะครับผมไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่จะมาแย่งซีนผู้ประกอบการ
เออ เออ
ผมบอกได้เลยครับผมว่าหน้าที่ของ Lemonaide ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้ประกอบการรถยนต์มือสองดูดีดูสวยดูหล่อที่สุด
เออ
นะครับนี่คือหน้าที่ของ Lemonaide
แล้วก็ขายรถได้ง่ายด้วย
ขายรถได้ง่ายที่สุดด้วยถูกต้องครับผม
เออ โดยเฉพาะสภาวะแบบนี้การแข่งขันสูงเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยี
ใช่ครับผม สำคัญ
ซอฟต์แวร์หรือ Lemonaide เนี่ยสามารถที่จะช่วยกระตุ้นการขายได้แน่นอนอืม
ครับผมครับผมใช่ครับ
นั่นคือคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับครับ
อ่านี่คือความสบายใจทั้งหมดที่เรามองเห็นแล้วว่าคุณประโยชน์ของ Lemonaide ที่เข้ามาเสนอตัวให้บริการโดยเฉพาะรถค่ายรถยนต์มือสองทั้งหลายเนี่ย
ครับ
คิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะใช้แล้วเกิดประโยชน์
ครับครับครับ
นะครับ ทีนี้นอกจากธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยบริษัทมีแนวโน้มที่จะมองโฟกัสไปที่ สินค้าตัวอื่นๆไหม
อ่าครับอย่าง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 ที่คุณตังเอ่อ
หรือต้องสินค้าต้องมีพอมีราคาอ้าวเจอเจอ
อ๋ออย่างที่คุณตังเอ่อ สังเกต Lemonaide ของผมนะครับไม่มีคำว่า
อืม เออ
car อยู่เลยผมเออทางเราเองเนี่ยอย่างที่ผมชี้แจงไปเน้นการแก้ปัญหา
เออ
Lemons Problem ก็คือตลาดเออมือสองทั้งหมด
เออเออเออ โอเค
นะครับผมเราเริ่มจากตลาดมือสองก่อน เพราะว่าตลาดมือสองเนี่ยเป็นตลาดที่ผมมีโน้ตฮาวอยู่
อ่า
แล้วก็เป็นตลาดที่ผมคิดว่าค่อนข้างใหญ่
อ่า ครับ
นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วในอนาคตเนี่ยเราอยากจะแก้ปัญหามือสองทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือสองนาฬิกามือสอง
อืม เออ
นะครับผมกระเป๋ามือสองอิเล็กทรอนิกส์มือสองนะครับผมทุกอย่างที่เป็นมือสองเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าผู้ประกอบการ
เออ อืม
ขายนาฬิกามือสองผู้ประกอบการกระเป๋ามือสองผู้ประกอบการระบบไฟฟ้ามือสองเองเนี่ยเขาเองก็อยากจะมีคนมาช่วยนะครับผมสร้างมาตรฐานให้กับวงการของเขาเหมือนกัน
อืม เออ เออ
เราก็อยากจะดูแลวงการอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงแบรนด์ของเราได้เลยว่าถ้าของมือสองมือของมือสองนั้นนะครับผมมีโลโก้มะนาวของเราอยู่
ตัวอื่น อืม อืม เออ เออ
นะครับผมสามารถหลับตาซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผมนี่นี่คือเอ่อ
อ๋อ
vision ของเรานะครับผมเพื่อส่งเสริมการขายผมครับผม
โอ้อย่างนี้จะ อันนี้คือสิ่งที่ Lemonaide พยายามที่จะสร้างให้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วล่ะ
ครับผมครับผม
แต่เพื่อที่ให้มันขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตอนนี้มีทั้งสาขาทั้งในจาการ์ตาแล้วก็สิงคโปร์ด้วย
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
วันนี้ต้องขอบคุณออฟซี่มากเลยครับ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มาตรฐานทัฟผมเชื่อคุณผู้ชมรู้แล้วว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกจากเยอรมนี เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เป็น guarantor สำคัญ เป็นตัวหลักประกันสำคัญที่จะทำให้ผู้ซื้อสินค้ามือสองที่มีราคานั้นมั่นใจอุ่นใจได้ ทั้งในตัวสินค้าเองและการบริการหลังการขายครับ ก็ขอสนับสนุนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังชมรายการนี้ ดูทีวีย้อนหลังได้ทาง Merit TV Fan Page ครับ M E R I T Space ที วี ทั้ง YouTube และ Facebook ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ หกสิบสอง ไบเทคบางนา ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง จัดระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในด้านสิ่งแวดล้อม และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณชน ได้ร่วมมือกับหน่วยงาน ภาครัฐจัดตั้งโครงการ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง จังหวัดกรุงเทพมหานคร และในครั้งนี้ปตท.ตั้งใจให้ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องป่าและระบบนิเวศ ที่ผสมผสานความสวยงามด้านภูมิสถาปัตยกรรม รวมถึงเป็นพื้นที่สีเขียวของคนกรุงเทพบนที่ดินของปตท.จำนวน สิบสอง ไร่ จากเดิมเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และเป็นที่ทิ้งขยะ โดยมีแนวความคิดที่จะสร้างป่าให้กับคนกรุงเทพ เพื่อให้คนกรุงหรือเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตในเมือง ได้มีโอกาสรู้จักและสัมผัสป่าอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องเดินทางไกล และได้ตระหนักและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย โดยพื้นที่อาคารเพื่อการเรียนรู้แบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง อาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ป่าในกรุง โดยอาคารนิทรรศการและสำนักงานบนพื้นที่ สอง ไร่ ใช้สำหรับการเยี่ยมชมและศึกษาเรียนรู้ออกแบบโดยให้ความสำคัญกับ สอง ประเด็นหลัก คือ กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เน้นให้ตัวอาคารกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เช่น รูปทรงอาคารที่คล้ายกับลำต้นของต้นไม้ ส่วนที่ สอง ห้องฉายภาพยนตร์ขนาดเล็ก มินิเธียเตอร์ ภาพยนตร์สั้น Helping Hands ภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจในการส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปัน ในการสร้างป่า สร้างคน เปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นสีเขียว เราเชื่อมั่นว่ามือของทุกคนสร้างป่าได้ และในส่วนที่ สาม เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ออกแบบเป็นทางชมเรือนยอด Skywalk ทอดยาวไปตามพื้นที่ของป่าที่มีความสูงตั้งแต่ระดับพื้นดินถึงระดับความสูง สิบจุดสอง เมตร ระยะทาง สองร้อย เมตร ภายในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จะมีหอชมป่า Observation Tower ความสูง ยี่สิบสาม เมตร เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ คุณจะได้เรียนรู้สังคมพืชต่างๆ ระหว่างทางเดิน พร้อมเพลิดเพลินไปกับการชมพื้นป่า